เฮ้ย ผิดคิวครับผม ของจริง ปลาไปแล้ว ไซส์ปลาครับประมาณนี้ครับฉลาด จระเม็ดครับผม มายังไงไม่รู้นะครับมาแบบงง ขำไม่ออกเลยครับงานนี้ปลาช่อนกินเม็ดโฟม โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นต่อไปว่าเราจะเจออะไรอีกนะครับ นั่งสปิวได้ตะเพียนใหญ่มาหนึ่งตัวนะครับผม ถือว่าไซส์โอเคเลยครับไซส์ดีมาก อันนี้ปลานิลตัวที่3ครับผมช่วงเย็นก่อนกลับนะครับ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็นานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ กลับมาทำคลิปอีกเช่นเคยนะครับผมอาจจะห่างหายไปอาทิตย์กว่าๆ2อาทิตย์นะครับไม่ได้ลงคลิป ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆนะครับพอดีว่าไปถอนฟันมานะครับแล้วเหงือกบวมแล้วก็ปวดนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่ได้ออกหมายนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ออกหมายนะครับก็เลยแวะมาที่เดิมนะครับคลองที่เคยทำคลิปวันนี้ตั้งใจว่าจะมาตกปลาฉลาดนะครับเป็นหลักเช่นเคยครับคันหน้าดิน2คันเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับเช็คดูว่าปลานิลปลาอย่างอื่นเข้าหรือเปล่ามีหรือเปล่านะครับผม ครั้งแรกที่มาก็ได้ปลาในนะครับตัวใหญ่ตัวหนึ่งปลานิลใหญ่1ตัวแล้วก็ปลาตะเพียนไซส์ดีหลายตัวนะครับผมวันนี้ก็เลยว่าจะ ลองทั้งสองแบบนะครับเกี่ยวไส้เดือนหาปลาฉลาดนะครับไปทำลาบนะครับแล้วก็ปลานิลบ้างถ้าได้นะครับ ก็ยังอยู่ที่คลองเดิมคลองนี้ชื่อคลองบึงใหญ่นะครับ คลองบึงใหญ่ก็จะต่อมาจากฝั่งโน้นก็จะเป็นถนนสุวินทวงศ์ซอย 9/1 นะครับก็คือคลองมันยาว ต่อเนื่องข้ามลอดถนนสุวินทวงศ์มาฝั่งนี้นะครับผมก็อยู่ในซอยประมาณผมชอบลืมซอยนะครับน่าจะซอย 1/3 แต่ที่เนี่ยก็ จุดเมนหลักที่เพื่อนๆถ้าจะมาแวะมาก็มาได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนี้ครับต้นเสาไฟตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็นสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรตินะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับแต่จำได้ว่า สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรตินะครับผม ก็ข้ามสะพานมาก็จะเจอเลยนะครับ โอเคบรรยากาศตอนเช้าวันนี้ก็มาสายนะครับเกือบ9 โมงแล้วนะ ก็ แดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับไม่มีเมฆเลยลมแรงก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวก็เป็นธรรมดาก็จะมีลมนะครับ วันนี้มาดูกันว่าผลงานเราจะเป็นยังไงนะครับผมก็ลงเบ็ดไว้แล้วนะครับลงคันดินไว้2คันนะครับ อีก2คันเกี่ยวไส้เดือนยังไม่ได้ลงเหยื่อนะครับก็เตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับ แดดค่อนข้างจะแรงนะครับค่อนข้างจะร้อนก็เลยย้ายมานั่ง ร่มอีกฝั่งหนึ่งใต้ต้นไม้เล็กๆต้นนี้นะครับผม ก็นั่งพักแล้วก็อาจจะตั้งกล้องไปแนวๆประมาณนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศเห็นคัน โอเคครับผมไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรา เกี่ยวเหยื่อแล้วก็ไปลุยกันเลยมาดูซิว่าวันนี้ผลงานเราจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีตัวเข้ามาหรือเปล่านะครับ ครับผมแต้มแรกของเรา มาแล้วครับผม ฉลาด แต้มแรกของเรานะครับ ไซส์ก็โอเคครับ ถือว่าไซส์พอได้นะครับ อาจจะ แสงไม่พอต้องขอไปเพื่อนๆครับนี่ครับไซส์ปลาครับประมาณนี้ครับฉลาด ถือว่าไซส์สวยนะครับผม โอเคครับผม มาไปลุ้นกันต่อนะครับ ของจริง โอ้ไม่อยู่ เป็นไงครับ เผลอทีไร กิน ได้เรื่องตลอดเผลอไม่ได้เลย เดี๋ยวลงเหยียบตัวนี้แหละให้เรียบร้อยก่อนนะ ให้เดินไว้ก่อน โอ้โหล่อจนเหยื่อหมดไม่รู้ตัวว่าแล้วทำไมมันเงียบๆกินจนเหยื่อหมดครับ ตามกันต่อครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เปลี่ยนเหยื่อครบทั้ง4คันแล้วนะครับ ฉลาดก็ดึงเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ก็เบ็ดขมำเลยแต่ว่า ไปไม่ทันนะครับมันกินปลาฉลาดนี่คือตอนคันกระตุกนี่ต้องรีบวัดนะครับเพราะว่าบางทีมันคายมันระแวงง่ายนะครับ มันกระชากแล้วมันก็บางทีก็คายเหยื่อเลย นะเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับผม ปลาหมอใหญ่ครับผม <coughs> ปลาหมอ ถือว่าไซส์อ้วนเลยครับผม ไซส์ใหญ่ แต้มที่สอง เก็บไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย ผิดคิวครับผม มาได้อย่างไร เอาแล้วครับผม มีปลาผิดคิวครับผม นี่ครับ กินไส้เดือน ปลาจาระเม็ด มายังไงไม่รู้นะครับ นี่ครับ โอ้โห มาแบบงงๆ จาระเม็ดครับผม มายังไงไม่รู้นะครับ มาแบบงงๆ หนึ่งแต้ม ลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับ มันน่าจะมีฝูงนะครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นแต้มกันต่อนะครับ เฮ้ย ทำไมสายหย่อน ไม่ได้ดูเลย อะไรเนี่ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วปลาช่อนกิน เม็ดโฟม เฮ้ย บ้าไปแล้ว ปลาช่อนกินเม็ดโฟมได้ยังไง โอ้โห ขำไม่ออกเลยครับงานนี้ปลาช่อนกินเม็ดโฟม งง ว่าแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดูคันนะครับนี่ครับ มันมายังไงเนี่ย ปลาช่อนกิน หน้าดินนะครับเม็ดโฟมเกือบหลุด หันมาทำไมสายมันวิ่งไปทางนี้นะครับมัวแต่ดูโทรศัพท์นะครับมัวคุยไลน์อยู่นะครับคุยกับเพื่อนอยู่ไม่ได้ดู คันนะครับ นี่ครับ มาแบบงงๆ โอ้โหเมื่อกี้ก็ผิดคิวมารอบหนึ่งนะครับปลาจาระเม็ด อันนี้เป็นปลาช่อนเลย ไปประมาณ5 ขีดนะครับ ใหญ่เลยอุ้ยหลุดนะครับ เฮ้ยมาไงงง โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นต่อไปว่าเราจะเจออะไรอีกนะครับ ผิดคิวมา2 รอบแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม รออยู่มันวิ่งวนกอซ้ายเท่าไหร่ก็ไม่ตึงสักที มาแล้วครับผมสลัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ตามสบายครับ ถ่ายรูป โอ้โห ลงกี่ตัวสี่ตัวเหรอ อ้าวดีครับ ยัง ได้ปลาไหมยังครับ
ได้ครับผม ได้นิดหน่อย
ปลาอะไรเอ่ย
ตามสบายเลยครับ
ตามสบายครับตามสบาย
ครับ
ได้ปลายัง
ปลาฉลาดครับปลาฉลาดแล้วก็ปลาจระเม็ดครับ
จะละปลาฉลาด
ปลาฉลาดตัวขาวๆยาวๆนั่นแหละ
ไปตลาดดีเลย
อยู่ในรัง
ใช่ ขออนุญาต
ได้ครับ
เดี๋ยว
โอ้ย
เพิ่งจะมา
ตัวใหญ่นะนี่
แล้วก็มี
มดเยอะเลยเนี่ย
อ๋อ
ปลาช่อนแล้วก็อันนี้ปลาช่อนผิดคิวกินเลยอุ้ย
มด
มด
มันน่าจะมา ตามกลิ่นคาวปลาครับ
คล้ายๆปลาตองนะ
อันนี้ก็ปลาฉลาด ประมาณนี้ครับ
อืม
จระเม็ด
ทำมาหากินต้องเอาน้ำใส่ด้วยนะจะไม่ตาย
อ๋อแช่น้ำแข็ง
น่าจะครับต้องใส่แล้วแหละ
ตัวน้ำใส่หน่อย
รถมาแล้ว
เพราะว่ามดจะได้ไม่มา
ครับผมครับ
น้ำเติม
หากินเก่งอย่างนี้สบาย
น้ำเติมไม่ตายเพราะน้ำแข็ง
ใส่น้ำ
เลย
เย็น
ก็ได้ครับ
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ ต่างกัน
มีตั้งตกไส้เดือนตกปลาขยงแล้วก็มี
ไส้เดือน
ไอเหยื่อน่ะตะกร้อครับเม็ดโฟม ตีเม็ดโฟม อันนี้มันปิดคิวมาไงไม่รู้ตีเม็ดมันกินเม็ดโฟม ปลาช่อน
ปลาช่อนกินเม็ดโฟม
ครับ
สงสัยมันหิวอ่ะเนาะ
ครับมันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรกิน ครับ พี่เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับผมก็มาตรวจพื้นที่ เทศบาลนะครับก็มาตรวจพื้นที่เลียบคลองนะ หลุดไปแล้วครับโอ้โหตัวใหญ่มากครับ โอ้โหหลุดไปแล้วครับตัวเบ้อเริ่มครับ เบ็ดก็ไม่ได้ง้างนะครับปกติดี เสียดายมากเลยครับ ดูสิใครมา <laughs> ทำไมไม่เอาคันเบ็ดมาถ้ามันหยุด
โอ้ ปลายังเต็มตู้เย็นอยู่
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย แสงยังวะ
หาติดแล้ว
ติดแล้ว โอ้ยกล้องหันไปผิดทาง อะไรวะเนี่ยปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ อะไร กำลังจะลงไอ้นี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม หันกล้องไปผิดทางหันไปหานักกล้อง อีกครั้งนึงกินนะครับ ปลาขยง ก็ถือว่าไซส์ดี แต่ไม่ใช่เป้าหมายแต่มันตัวใหญ่ เอาไว้ก่อน ปิดไปก่อน กำลัง ทำปลาน่าจะปลานิลใหญ่ไม่น่าจะเป็นปลาสวายอยู่ตรงนี้
แล้วรู้ได้ไง
โอ้มันพายน้ำไงไม่รู้ได้ไงงัดไม่ขึ้นพายน้ำ ไปเลย ก็เลยคิดว่าจะลง
ซักเกอร์มันก็อันนี้อยู่นะ
ไม่ใช่จริงไม่ใช่ซักเกอร์เห็นแล้วไม่ใช่ซักเกอร์ จะลงอีกสักลงไว้สักคันหนึ่ง
เอารถมาทำอีก
นะ
แม่งบอกรอบ่ายโมงนะ บ่ายโมงครึ่งมาเอาผมก็เลย
นี่ละ
ขับโผล่มาเลย ว่ามานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปทำ
นี่ละคุณ มาดูเบ็ดให้ผมพอดีนะผมไปตกอยู่ คุณมาเฝ้าเบ็ดให้ผมพอดีแหละ จะได้ดูหลายๆตา โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองกว่านะครับ ก็มีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้เปิดกล้องเพราะว่า ปลามันเงียบๆนะครับก็นักกล้องก็มานั่งเล่นเป็นเพื่อน นะครับผมจะเปลี่ยนตอนนี้ก็จะเปลี่ยนจาก เอาคันหน้าดิน1คันมาเปลี่ยนเป็นสปิวนะครับเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เอาคันชิงหลิวลงเทสนะครับ เจอปลานิลใหญ่ไซส์เกือบครึ่งโลกว่านะครับ7 ขีดแต่ว่าหลุดข้างฝั่งนะครับก็เลยคิดว่าปลานิลเข้าแล้ว ตกต่อไปสักพักหนึ่งก็ได้ปลานิลไซส์ฝ่ามือมาตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเล็กลงมาอีกตัวหนึ่งก็คิดว่าปลานิลน่าจะมา ก็เลยว่าจะ เปลี่ยนคันตกสปิวนะครับ จะนั่งข้างๆตรงที่มีร่มนะครับจะลองดูว่าปลานิลเข้าหรือเปล่าถ้ามันเข้าดีก็ วันหลังก็จะได้มาตกชิงหลิวนะครับอันนี้ก็อยู่กันนะกล้อง ก็ดูแลคันหน้าดินให้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ผลงานปลารวมจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับ เราจะแบบมุมกว้างนะครับเห็นทั้งหน้าดินแล้วก็ ในส่วนที่ผมนั่งตกปลาด้วยนะครับ โอเคครับผมลุยกัน ไงกินแล้ว โอ้ยน้ำ ตกไม่ได้หรอก
ได้ไหม
ถ้าจะได้ก็ต้องทิ้งลงไป แล้วเดี๋ยวก็ไหลเพื่อไปทีนี้ เดี๋ยวที่ไหลที่ สายก็ไม่จมน้ำด้วยเอาไปแล้วก็สองคันเลยซ้ายขวา ยังอยู่แล้วเนี่ย
ไม่อยู่อ่ะ
ซ้ายขวา
ไม่อยู่อ่ะนะ
อะไรของคุณเนี่ยคุณไม่เกี่ยวเนี่ยคันโน้นก็ติดแล้วบ้างคันโน้นอ่ะใกล้จะติดแล้ว คันที่จะจอดติดแล้วนั่น
เฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่ว่ะ
ทำไมวิ่งเร็ว
ใหญ่ว่ะ
ใหญ่เหรอ
เออ
เข้ากล้องหน่อยนะ
เฮ้ยโอ้โห
ปลาหม
ปลาหมอ
อต้านน้ำ
ว่าอยู่เฮ้ยแต่โอ้แต่ใหญ่ โอ้ยอย่างนี้นับไหม
ไม่นับ จากเด้อกดหน่อย
โอ้ ตื้นนะครับ
นึกว่าเปิดกล้องแล้วนะครับ ลืมเปิดกล้อง นี่ครับนั่งสปิวได้ตะเพียนใหญ่มาหนึ่งตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวตามแต้มต่อไปนะครับ โอ้โห มาแล้วครับผม ติดคิวอีกแล้วครับผมหนึ่งคัน มาอีกแล้ว แต้มที่สองของวันนี้นะครับสำหรับปลา จาระเม็ดนะครับผมไซส์ดีไซส์สวย นี่2แต้มแล้วครับปลาจาระเม็ดวันนี้ ถือว่าไซส์โอเคเลยครับไซส์ดีมาก นะครับ2แต้ม โอเคครับผม มันช่วงเย็นมันช้าครับเงียบไปแล้ว เงียบไปหลายชั่วโมงแล้ว มีหน้าดินธรรมดานี่แหละ ได้เดือนบ้าง ตะกร้อบ้างแต่ว่าตะกร้อไม่เข้าเลย
ช่วงนู้นปลาตัวใหญ่ๆเยอะเยอะ ไปกับน้ำหมดแล้ว
ใช่น้ำมันเปลี่ยนไปกับน้ำไปเรื่อยครับ
เรากวนมัน มันมีเรือมากวนมัน
สวัสดีค่ะ อ๋อมาเอาไอ้นี่ไปทำปุ๋ยเหรอ
ต้นไม้
อ๋อมาปลูกต้นไม้
ต้นไม้
ใช่ โอ้เธอคนเดียวไหมเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
อ๋อเธอก็ได้เยอะสิงั้นนะ
ก็พอได้บ้างครับอยู่ในหลัก
เอาเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ
ได้
จะกระโดดหนีไหมล่ะ
ครับไม่โดดแล้วครับผมล่องน้ำแข็งไปแล้ว
เอาเหรอ
ครับมันตายหมดแล้วล่องน้ำแข็งหมดแล้ว
อ๋อ โอ้ก็ได้ตัวใหญ่ๆนะ
ก็
อืม
จังหวะมันเข้ามานะครับ
โอ้เหรอ
ครับ
<laughs> ได้หลายตัวจะเต็มถังอยู่นะ
ครับสวัสดีครับ
ตะเพียนใหญ่โอ้ยตัวใหญ่
ครับ
เข้าไหม
สวัสดีครับครับ
นี่ก็ได้จะเต็มถังอยู่แล้วนี่
นี่ ก็พอได้อยู่ครับ
หน้าดินอย่างเดียวเลยไม่มีหลิวเลย
หลิวผมลองแล้วเมื่อกี้นี่ ผมแต่ว่าน้ำมันไหล พอดีปลายคันที่อยู่ผมหักพอดีก็เลยไม่หลิวต่อไม่ได้ อันนี้กำลัง
โอ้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 ปลาอะไรเนี่ย
นี่ปลาอะไรไม่รู้ปลา ตลาดน้องคันนี้ได้เดือนครับ หิวมายังไงปลานิล นานๆทีจะเจอปลานิลกินไส้เดือนนะครับผม นิลมาอีกแล้วหนึ่งแต้มแต่ว่าปกตินี่มันจะกินไอ้นี่ครับ กินคันหน้าดินแต่วันนี้มันกินไส้เดือน วันนี้ปลานิลตัวที่3ครับผมช่วงเย็นก่อนกลับนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก 5:30 จะ 6 โมงเย็นแล้วนะครับก็ ตกเพลินไปหน่อยนะครับลืมดูเวลาก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูปลาแล้วก็ผลงานของเราในวันนี้นะครับว่าได้ปลาอะไรไปบ้างนะครับผม ก็วันนี้ก็นี่ครับ มีปลาจระเม็ด2ตัว จริงๆมีปลานิล3ตัวนะอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างแล้วก็มีปลาตะเพียนใหญ่ แล้วก็มี ปลาฉลาดประมาณ 4-5 ตัว แล้วก็ผิดคิว ปลาช่อนไซส์ 4-5 ขีด1ตัวนะครับ นี่ครับ มายังไงไม่รู้นะครับ มากินเม็ดโฟม งงเลยนะครับ เบ็ดถึงกับง้างนะครับ แต่ก็เอาตัวขึ้นได้เอาตัวขึ้นฝั่งได้นะครับ นี่ครับก็จะมีผิดคิวมาบ้างปลาจระเม็ด2ตัวนะครับ มีปลานิลใหญ่ตัวหนึ่งนะครับทำหลุดข้างฝั่งนะครับ ใหญ่ ประมาณครึ่งโลนะครับ ใหญ่กว่าตัวนี้อีกนะครับ แต่ก็เอาตัวไม่ได้นะครับ น่าเสียดายมากๆเพราะไม่ได้เตรียมสวิงมานะครับ ก็ถือว่าผลงานวันนี้ก็พอได้ทอดนะครับผม น่าจะวันอาทิตย์ถ้าไม่มีโปรแกรมไปไหนก็อาจจะกลับมาที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ไปพร้อมกับปลา ใน รังโฟมนะครับผมพอได้ทอดนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ